เปิดเงินกฐินเบลล่าราณี สมฐานะนางเอกเบอร์ต้นๆ จากกรณีเบลล่าราณีได้โพสต์ภาพสมุดบัญชี พร้อมทั้งระบุข้อความในโพสต์ว่า สรุปยอดทำบุญกฐินสามัคคี วัดพระยาสุเรนทร์ ร่วมบุญผ่านบัญชีธนาคาร รวมถึงเงินส่วนตัวของเบลและครอบครัว เป็นจำนวน 424,722 บาท.98 สตางค์ พวงมาลัยจากแฟนคลับ และเงินสดที่ร่วมด้วยภายหลัง รวมเป็นเงินทั้งหมด 505,865 บาท.98 สตางค์ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ เบลล่าราณีแคมเปนเกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 24 ธันวาคม พ.ศ. 2532 ชื่อเล่นเบลล่า เป็นนักแสดงลูกครึ่งไทยอังกฤษ เป็นที่รู้จักกับบทบาทกลองแก้ว จากละครชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพ เรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์และบทบาทแม่หญิงการะเกดเกศสุราง จากละครยอดฮิตอย่างบุพเพสันนิวาสและเรนูในละครกรงกรรม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามสตรีทค่ะ